คืออยากปั่นเป็ด ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง ผู้ชายผลักค่ะ ผู้ชายผลักแล้วผู้ชายรัก
ไปเลยเดี๋ยวไปเลย
feel แบบว่าแสร้งทำเป็นคน healthy แต่ใส่รองเท้าแตะหนึ่งกุอากาศดี หรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า วะ วันนี้วันหยุด คนก็เลยเยอะทุกคน แล้วตอนนี้ก็คือเป็ดที่อยากจะเช่าปั่น เอ้ยยังมีเหลืออยู่ ยังมีอยู่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตรงนั้นน่ะ ยังมีเหลืออยู่ โอ้ยวิวดีมากเลย แล้วลมเย็นมากด้วย ไม่ไหวมั้ง เราเอาแค่แบบ เราแค่แบบแค่แอปออกกำลังกายเฉยๆอะ ปั่นเป็ดก็คือเอา feel ไม่ต้องปั่นจริงจัง แล้วมาเอาชูชี เดี๋ยวไปรอเรือ รับได้แค่เนี้ย ที่เหลือรับไม่ได้อะแน่น ก็เขาให้ไปรอเรือตรงนี้ไง ไปจมอะไร หนักแค่สิบยี่สิบโล แกวิวดีมากตรงนี้ ใครโดน ดูสิ ใครโดน ปั่นมานาทีหนึ่ง เหนื่อยละ
เอามาต่อกันเนี่ย
ใช่ หมายถึงว่าอะไร
เนี่ย
ก็ถ้าเขาปล่อยมันก็เธอก็ปั่นได้ไง ผู้ชายอยากออกกำลังกาย แล้วจะให้เขาทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุด เฮ้ยอะไรอะดีบอดีบอดีบอเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยวิวดีว่ะแต่เหนื่อยชิบหายเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยไอ้สองเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยนะไอ้สองเฮ้ยเฮ้ยไม่ช่วยนะโว้ย
เมื่อยแล้ว
เออเป็ดพังนะเว้ยเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ปั่นแบบเอาไปเอาตายอ่ะเข้าใจปะค่อยๆปั่นกินลมชมวิวนี่คืออะไร work out อุ้ยขนาดไม่ได้ปั่นคือเหงื่อออกแล้วอะถ้าเป็นคนปั่นจะขนาดไหนวะดูหัวตอนนี้ดิ ดีนะทุกคน ใครไม่เคยมาก็ ลองมานะ สวนหลวงรเก้า บรรยากาศดี แต่ว่าคือเช็ค พี เอ็ม กันนิดนึงเนาะ มาวิ่งแบบเออ ก็ get แหละว่า feel แบบเออออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย แต่แทนที่เราจะได้สูดอากาศแบบดีๆเต็มปอดกลายเป็นว่าอ้าว พี เอ็ม ซะงั้น เออ อันตรายนะโว้ย พี เอ็ม อ่ะเขามี เอส แอนด์ พี ด้วยนะ เออ เลิศ มีปั่นเป็ด แล้วคนจะเยอะเป็นพิเศษถ้ามาแบบช่วงนักขัตอะไรอย่างเงี้ย เออ ลูกเล็กเด็กแดง couple ทั้งหลาย คือแบบ Korea Korea
อ่านต่อดิ
ไป ไป อย่าไปยอมแพ้ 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 เฮ้ย จุกพี่ผิดวะ เหนื่อย ร้อน ตรงนั้นข้างหลังฉันเห็นไหม ตรงนั้นนะคือขึ้นฝั่ง เอส แอนด์ พี คือนางจะอยู่ตรงข้างหลังร้าน เอส แอนด์ พี เลย คือเธอเข้ามาประตูแบบฝั่งตรงพาราไดซ์ก็ได้ เออ แล้วก็มาเช่าน้องเป็ดที่ เอส แอนด์ พี เพราะว่านางจะใกล้ แต่ว่าจุดที่ฉันปั่นเป็ดตอนเนี้ย ที่ฉันเช่าเป็ดอ่ะ ฉันเช่ามาจากฝั่งหอราชมงคล จริงๆมันไม่ได้ไกลกันมากเว้ย คือเดินมาก็แบบได้สองจุดใกล้ๆกันไม่ไกลกัน แต่ตอนเนี้ยหอบละ คู่อื่นเขาปล่อยเรือไหล เขาปั่นแบบชิลๆ แล้วดู work out ให้ได้ว่างั้น โอ๊ยตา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 ย จะไม่มีความโรแมนติกเลยเหรอ แบบปล่อยให้เรือไหล เอ้ย อย่างเงี้ย ชิลๆ เออ แบบซึมซับบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย ดูหน้าตอนนี้ดิ ไม่ไหวแล้วอ่ะ เราจะตลกมากเลยนะที่รัก ถ้าเกิดว่าเราหมุนอย่างเงี้ยสักสิบรอบแล้วมีคนสังเกต อุ้ยเขาไปถ่ายรูปกันแล้วที่รัก ทำไมเราไม่ไปถ่ายบ้างอ่ะอย่างเงี้ย ไม่เอาหรอ
แล้วมันไปหาสูตรมาออกกำลังกาย
เขาไม่ได้ให้มาปั่นเป็ดเพื่อออกกำลังกายปะ เขาให้มาปั่นเป็ดแบบ feel แบบเกาหลีอ่ะ
นุ่งเหงื่อนุ่งเหงื่อ
นี่จริงจังเหรอฮะ ปั่นเป็ดแบบออกกำลังกายจริงจังเหรอ เมื่อยัง ให้เขาปั่นให้ไหม
ต้องหรอก
วีพูดแล้วนะไม่ต้องหรอกอ่ะ เอ้ยเขาบอกไม่ปั่นละล่ะแต่วิวดีมากเลยอ่ะ แต่หน้าไม่ได้เลยตอนเนี้ย ข้างหน้าเราไปพายคายักกันไหม ทำไมอ่ะ ได้ออกกำลังกายนะ ได้ทั้งได้ทั้งแบบ total body เลยนะ มันหนุกนะเว้ย ถึงแม้ว่าจะเหนื่อย
ไปไหนอ่ะ
แต่มัน challenge ดีแม่ดูพระอาทิตย์ตรงนั้น ใครเป็นชาวสวนหลวงเนี่ยนะจะรู้ดีว่าแต่ก่อนข้างใต้ตรงนี้จะเต็มไปด้วย น้องน้ำลายบูด รู้จักน้องน้ำลายบูดเปล่า เต็มไปด้วยแบบ น้องตัวเงินตัวทองทั้งหลายแหล่ น้องชอบแบบมาเกาะอยู่ตรงโขดหินข้างหลังตรงเนี้ยเยอะมากแต่ก่อนฉันมาปั่นแบบตอนเด็กๆอะไรเงี้ย อย่าไปดูถูกเขานะเขาจะปั่นให้ดู ไม่ ถ้าเกินเวลาเราเสียตังค์ฉันจะคิดคูณสอง เป็ดซีเราปั่นเป็ดแล้วเราก็ได้เห็นไข่เป็ดด้วยดู ทำบักเลย หัวเปียก ตอนเนี้ยพอแค่นี้ก่อน พอแล้วเหนื่อยเหนียวแล้วก็เมือกมากตอนนี้ก็เดี๋ยวไปหาน้ำกินกันเนาะ
โทรศัพท์โทรศัพท์อยู่ในรถแม่ง
ลมเย็นนะ แต่ว่าตอนเนี้ย หิวน้ำไม่ไหวแล้ว หน้าสภาพตอนนี้คือไม่ได้เลยคือโลนมากเหมือนไม่ได้ทาอะไรออกจากบ้านเลยอะ ทั้งที่จริงแล้วก็ทา cushion มาแบบบางๆนิดหน่อยนิดเดียวแต่คือด้วยความแบบเหงื่อที่ได้เจอนั้น ไม่มีอะไรเอารอดหรอกประมาณนี้นะ นี่คือรอโยกุรุโตะอยู่ โยเกิร์ตปั่นที่ กินบ่อยมากเพราะชอบมาก Love โยกูรูโตะ นะจ๊ะ อร่อยมากๆเลยอันนี้คือเสาวรสกับมะม่วงเสาวรสเพิ่มมะม่วง ปังมาก
แม่ลองทานแล้วอร่อย
กับข้าวแป๊บนึง
เพราะว่าเขาทำยากมาก
เวลากลับบ้านกับช่องนะจ๊ะทุกคนก็พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้ช่องกล้วยๆไงด้วยนะจ๊ะ